ครับคลิปนี้นะครับเป็นการสอนวิธีลงเกม เอ่อเกมที่ไม่มี crack นะครับ จะเป็นเกมสองแผ่นหรือเกมแผ่นเดียว จะมีวิธีการลงเกมคล้ายกันนะครับ อันดับแรกนะครับ เปิด ใส่แผ่นแรกเข้าไปนะครับ เรามาดูที่ไดรฟ์นะครับ เปิด My Computer ขึ้นมานะครับ แล้วก็เข้าไปที่ไดรฟ์ดิสของเรานะครับ อันนี้คือไดรฟ์ดิสผมนะครับ ผมก็ทำการคลิกขวาเปิด Open ขึ้นมานะครับ ไฟล์ด้านในนะครับ ก็จะมี ไฟล์เป็นไฟล์ WinRAR แบบนี้นะครับ ให้ดับเบิลคลิกนะครับที่ ไฟล์ที่หนึ่งนะครับ ดับเบิลคลิกเปิดขึ้นมานะครับ มันก็จะมีวิธีการลงเกม บอกอยู่นะครับ เสร็จแล้วกด Escape ครับ แล้วก็ เลือกบาร์ไว้ไดร์ที่เรา จะทำการลงเกมนะครับ ผมจะเอาไว้ในไดร์ ไดร์ J แล้วกันครับ มันว่างดี เอาไว้ไดร์ D ก็ได้นะครับ เครื่องใครมีไดร์ D หรือไดร์ C ก็ได้ครับ แล้วแต่นะครับ ว่าจะเอาไว้ไดร์ไหน เสร็จแล้ว ก็ทำการพิมพ์โฟลเดอร์นะครับ ชื่อโฟลเดอร์ เอ่อ ตัวนี้ผมลงเกม Street Fighter T T R V ตั้งชื่ออะไรก็ได้นะครับ เสร็จแล้วกด insert นะครับ ไฟล์มันก็จะทำการโหลด เพื่อทำการแตกไฟล์นะครับ อันนี้สำหรับเกมที่ เอ่อมีสองแผ่นนะครับ หน้าตาไฟล์มันจะประมาณนี้นะครับ หรืออาจจะคล้ายๆแบบนี้ใช้ได้เหมือนกันนะครับ อาจจะเป็นไฟล์แบบ ที่มีตัว setup เลย แล้วก็มี เอ่อไฟล์เกมที่มีเลขหนึ่ง สอง สามเนี้ยครับ ก็ ดับเบิลคลิกตัว setup ตัวพวกตัวนี้มันจะเป็นไฟล์ setup อยู่แล้วครับ มันจะ .exe นะครับ ลองเช็คดูได้ครับ อ่า ตัวนี้จะเป็นเนี่ยครับ .exe
ถ้าจะซื้อมาสามอันเนี่ย ก็จะเห็นเห็นกระดูกไดโนเสาร์
เดี๋ยวเราแป๊บนึง
แต่แม่ก็ไม่ซื้อ
อ่าเมื่อเราทำการแตกไฟล์เสร็จนะครับ มันก็จะ ถ้ามันขึ้นแบบนี้คือมันถามหาแผ่นต่อไปนะครับ ให้เราใส่ ดี วี ดี สอง เข้าไปนะครับ หรือถ้าเป็นเกมมีหลาย ดี วี ดี ครับ ไฟล์เกมมันก็จะถามแบบนี้เรื่อยๆนะครับ แล้วก็ใส่อย่างเราสมมุติเรามีเกมอยู่สี่แผ่น เราก็ใส่แผ่นแรกเข้าไป แล้ว กดโอเค พอกดโอเคเสร็จปุ๊บ มันโหลดต่อแล้วขึ้นแบบนี้อีกก็ใส่แผ่นที่สามเข้าไป ขึ้นแบบนี้อีกก็ใส่แผ่นที่สี่เข้าไป จนกว่าจะเสร็จนะครับ อันนี้เป็นเกมสองแผ่นนะครับ ที่ผมลงให้ดู ผมก็จะใส่แผ่นที่สองเข้าไป ปึ๊บ วิธีดูนะครับ ว่าแผ่นเข้าหรือยัง เราก็มาดูที่ไดดิสของเรานะครับ อันนี้แผ่นมันก็ทำการเข้าไปแล้วนะครับ เสร็จแล้วผมก็กดโอเค ไฟล์เกมมันก็จะโหลดต่อไปนะครับ ไฟล์ที่เก้าของไฟล์ที่สิบ ต่อไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่าจะหมด เมื่อมันทำการโหลดเสร็จแล้วนะครับ เออปกติ ตัวรุ่นใหม่ๆนี้จะมีแบบมันจะเด้งขึ้นมาให้ setup เองเลยนะครับ แล้วก็กดที่หน้าจอได้เลยนะครับ มันจะขึ้นมาให้ติดตั้งเกม ตัวนี้ก็ปิดเสียงได้นะครับ แล้วก็ทำการ กด next ไปยาวๆเลย หรือถ้าเกิดมันไม่ขึ้นนะครับ ในกรณีที่มันไม่ขึ้นมาหน้าจอแบบมันหายไปเลย เออเราก็ต้องมาดูนะครับว่าเราเอาไว้เอาเกมที่เราแตกตอนแรกอะไว้ได้ไหน อย่างของผมไว้ได้ J ให้ย้อนกลับไปดูนะครับ ตอนที่แรกที่เราบาวครับ อ่าเนี่ยครับ Street Fighter V ผมสร้างชื่อโฟลเดอร์ไว้ อ่าดับเบิลคลิกขึ้นมานะครับ ก็จะมีไฟล์เกมแบบนี้ นะครับ อ่าถ้าเป็น ในกรณีที่เป็นเกมแผ่นเดียวนะครับ ถ้าดูคลิปวิดีโอนี้อยู่ เกมแผ่นเดียวนะครับ ไฟล์เกมจะเป็นประมาณลักษณะแบบนี้นะครับ จะมีตัว setup อยู่หนึ่งตัวนะครับ อันนี้คือสำหรับกรณีที่เกมที่ไม่มี crack นะครับ มันจะมีตัว setup นะครับ แล้วก็ จะมีตัว setup แล้วก็จะมีตัวนี้ครับนี่โปรแกรมเสริมนะครับ ถ้าไม่ลงโปรแกรมเสริมในนี้อาจจะลงเข้าเกมไม่ได้ ตัวนี้นะครับก็ให้ทำการติดตั้งให้หมดนะครับ ก็ไล่ตั้งแต่ติดตั้ง เออผมจะสอนวิธีติดตั้งตัวนี้ด้วยแล้วกันนะครับ ก็วิธีการติดตั้งตัวนี้ถ้าเกมเกมสองแผ่นก็จะอยู่ในแผ่นสุดท้ายนะครับ ถ้าเป็นเกมแผ่นเดียวก็จะอยู่รวมกับ เออเจ้าไฟล์ตัวเมื่อกี้นี้เลยนะครับ ที่ผมให้ดู ไปตอนแรกนี่จะอยู่รวมกับไฟล์นี้เลยนะครับ มันอาจจะอยู่ข้างล่าง เราก็เข้ามา ถ้าไม่ลง อ่า ในไฟล์นี้นะครับ มันก็จะมีไฟล์ติดตั้งจะมี DirectX มี DirectX สิบเอ็ด นะครับ
ทำอะไรอยู่
ไวรัส C สองพันสิบ อ่า ผมก็จะลง DirectX สิบเอ็ด ให้ดูนะครับ เดี๋ยวไปคลิก เปิดขึ้นมาแล้วครับ แล้วกด next next นะครับ อ่า เสร็จเรียบร้อยนะครับ ความเร็วความช้าในการลงจะอยู่ที่เครื่องคอมพิวเตอร์ของแต่ละท่านนะครับ ตัวนี้ผมได้ลงไปแล้วนะครับ เอ่อ มันจะขึ้นมาแบบ อันนี้คือถ้าใครลงไปแล้วจะเป็นแบบนี้นะครับ แต่นี้ผมลงซ้ำครับแบบกลับไปอีกทีนะครับ เออ อ่า อันนี้ตอนสองพันสิบสามนะครับ ลงให้หมดนะครับ อันนี้ตัวนี้ผมก็ลงไปแล้วครับ อ่า เดี๋ยวผมลองลงให้ดูเนี่ย ผมลบตัวนี้ออกก่อน อ่ะ เราก็ทำการดับเบิลคลิกขึ้นมานะครับ เนี่ยครับ มันจะมี เอ่อ ลักษณะนี้นะครับ จะเป็นการถามนะครับ ว่าเรายอมรับข้อตกลงของมันไหมอ่า เราก็ทำการกดติ๊กถูกตรงนี้นะครับ แล้วก็ insert ไวรัส C ทุกตัวจะมีรูปแบบคล้ายๆกันแบบนี้นะครับ อ่า เสร็จแล้วเมื่อเราทำการลงโปรแกรมเสริมเสร็จหมดทุกตัวแล้วนะครับ เราก็มาดูที่วิธีการลงเกมต่อนะครับ อ่า ตัวนี้นะครับ ตัวนี้คือตัวที่เราแตกไฟล์เสร็จเรียบร้อยจากตอนต้นนะครับ เราจะได้โฟลเดอร์นี้มาใช่ไหมครับ เราก็ทำการดับเบิลคลิกนะครับที่ตัว Setup เสร็จแล้วนะครับ เราก็จะได้หน้าตาแบบนี้นะครับ แต่ละเกมอาจจะไม่เหมือนกันนะครับ แต่ผมเอ่อคลิปนี้ผมที่ผมสอนนี่มันจะใช้ได้กับทุกเกมนะครับ อันนี้คือสำหรับที่ไม่มีไฟล์ crack นะครับ แล้วก็กด next ไปครับ แล้วก็กด next ครับ ตัวนี้มันก็จะมันบอกว่า ไม่ต้อง ไม่ต้องโชว์ที่ start menu folder นะครับ อันนี้ key desktop ก็คือไอคอน desktop ก็คือหน้าจอคอมพิวเตอร์ของเราเลยนะครับ ตัวนี้ก็ติ๊กถูกได้เลยนะครับ แล้วก็ next เออ ตัวนี้ ในส่วนของตัวนี้นะครับ ถ้าเราสมมุติว่าผมไม่อยากเอาเกมไว้ไดดีอ่ะ ไม่อยากบางเกมมันก็จะไว้ไดซีให้เองนะครับ อย่างตัวนี้มันเอาไว้ไดดีให้เอง ผมผมไม่อยากเอาไว้ไดดี ผมจะทำไง ผมก็ต้อง browse ครับ ผมอาจจะเอาไปไว้ได้ไดดีอ่า แต่รอบนี้ผมจะเอาไว้ได้ไดซีแล้วแต่นะครับ มันก็จะเป็นอย่างนี้ ชื่อโฟลเดอร์ของเรา เราจะเอาไว้ในไดซีไดดี แล้วชื่อโฟลเดอร์ Street Fighter อันนี้ก็ได้นะครับ แล้วก็ browse แค่ browse แล้วก็เลือกไดที่เราจะเอาเกมไว้นะครับ หรือจะสร้างโฟลเดอร์ชื่อใหม่ก็ได้นะครับ แล้วแต่นะครับ แล้วก็ทำการลบเนี่ยแล้วก็พิมพ์เข้าไปใหม่ครับ เราจะเอาชื่ออะไร เสร็จแล้วนะครับ ก็ทำการกด next ไป อ่า ตัวนี้นะครับ ในส่วนของตัวนี้มันก็จะ ให้เราดาวน์โหลด แล้วก็ สำหรับเครื่องคนที่มีเน็ตนะครับ มันเป็นตัว มันเป็นตัวแบบโปรแกรมเสริมนะครับ ของเกมเกมนี้นะครับ คือถ้าใครไม่มีอินเทอร์เน็ตนะครับ ก็ไม่จำเป็นต้องติ๊กครับ เพราะว่าผมได้ลงไว้ให้หมดแล้วครับ ก็ตัวตัวที่เมื่อกี้นะครับ ผมจะอธิบายอีกทีก็คือเป็นตัว เป็นตัวนี้นะครับ เป็นตัวโปรแกรมเสริมนะครับ เป็นตัว สองพันสิบสาม นะครับ สองตัวนี้เมื่อกี้นี้ที่มันให้เราดาวน์โหลด คือตัวนี้สองของผมที่ผมให้ไว้ในไดดิสสุดท้ายนี่จะเป็นตัวเต็มแล้วนะครับ เราไม่ต้องเป็นต้องใช้อินเทอร์เน็ตดาวน์โหลดนะครับ เครื่องที่ไม่มีอินเทอร์เน็ตก็สามารถลงได้นะครับ ทีนี้เราก็รอให้มันลงเสร็จนะครับ ลงเกมก็ได้เสร็จไปแล้วนะครับ เราก็ติ๊กออก พวกนี้ไปเลยนะครับ เสร็จแล้วก็กด Finish นะครับ หน้าตาของเกมก็จะมาโชว์อยู่ที่เดสก์ท็อปนะครับ ตัวนี้นะครับ สักครู่นะครับ อ่ะขึ้นมาแล้วครับ สำหรับเครื่องใครนะครับที่เกมไม่ได้โชว์อยู่หน้าเดสก์ท็อปนะครับ ก็ให้เราไปดูในโฟลเดอร์ที่เราลงเกมไว้นะครับ สมมติผมจำได้ว่าผมลงไว้ได C แล้วก็โฟลเดอร์ Street Fighter นะครับ ผมก็จะมาดูที่ได C นี่นะครับ Street Fighter นะครับ ตัวเข้าเกมมันก็อยู่แบบนี้นะครับ เราก็ทำการไปคลิก ลองเข้าเกมเลยนะครับ สำหรับในส่วนนี้ถ้าใครยังไม่ได้ลงโปรแกรมเสริมนะครับ ก็ให้ย้อนกลับไปลงโปรแกรมเสริมนะครับ โปรแกรมเสริมก็จะอยู่ในแผ่นสุดท้ายนะครับ